บ่อน้ำของท่านนบีในวันกิยามะฮ์ อัลเลาะห์ได้ทรงสร้างสระน้ำสำหรับนบีทุกท่าน ส่วนสระน้ำของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเป็นสระน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีรสชาติที่หอมหวานที่สุด และมีผู้มาดื่มน้ำมากที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อสักครู่นี้มีซูเราะห์ถูกประทานลงมา หมายถึงซูเราะห์อันเกาซัด พวกท่านรู้ไหมอันเกาซัดนั้นคืออะไร มันเป็นแม่น้ำที่อัลเลาะห์สัญญาไว้กับฉัน ในแม่น้ำนั้นมีสิ่งดีๆมากมาย เป็นบ่อน้ำของฉันที่ประชาชาติของฉันวันกิยามะฮ์ จะมายังบ่อน้ำนั้น ภาชนะของมันเท่ากับจำนวนดาวทั้งหลาย จะมีบุคคลที่ถูกกีดกั้น ฉันจะกล่าวว่า โอ้อัลเลาะห์ เขาเป็นประชาชาติของฉัน อัลเลาะห์จึงตอบว่า ท่านไม่รู้ว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงอย่างไรภายหลังจากที่ท่านเสียชีวิต รายงานโดยมุสลิม จากอับดุลเลาะห์บินอัม รอดิยัลลอฮูอันฮูกล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า สระน้ำของฉันนั้นกว้างขวาง เทียบเท่าการเดินทางถึงหนึ่งเดือน น้ำของมันมีสีขาวยิ่งกว่าน้ำนม มีกลิ่นหอมยิ่งกว่าชะมดเชียง จอกน้ำเท่ากับจำนวนดาวบนท้องฟ้า ผู้ใดที่ได้ดื่มน้ำในสระนี้ เขาจะไม่มีวันกระหายอีกเลย บันทึกโดยอันบุคคอรี หมายเลขหะดีษ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สำนวนรายงานนี้เป็นของท่าน และมุสลิมหมายเลขหะดีษ สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง จากอนัสบินมาลิก รอดิยัลลอฮูอันฮูกล่าวว่า แท้จริงท่านรอซูลศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ความกว้างของสนามของฉัน เท่ากับระยะทางระหว่างเมืองไอละ ปัจจุบันอยู่ในประเทศจอร์แดน ผู้แปล กับเมืองซอนอาในประเทศเยเมน ในสระนั้นจะมีจอกเท่าจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้า บันทึกโดยอันบุคคอรี หะดีษหมายเลข หกพันห้าร้อยแปดสิบ สำนวนรายงานนี้เป็นของท่าน และมุสลิมหะดีษหมายเลข สองพันสามร้อยสาม ท่านกุตูบีกล่าวว่า บ่อน้ำนั้นอยู่ก่อนตาชั่ง และสะพานอัตซิรอตนั้นอยู่หลังตาชั่ง จากคำอธิบายอันอากีดะ อัตตอฮาวิยะ หน้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จากท่านอบูฮูรอยเราะห์ รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงในวันกียามะฮ์ พวกเขาหมายถึงประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัด จะมาในสภาพที่พวกเขามีใบหน้า และเท้าที่ขาวนวลเป็นประกาย อันเนื่องมาจากการอาบน้ำละหมาด หะดีษบันทึกโดยมุสลิม ท่านรอซูลศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บ่อน้ำของฉัน ความกว้างเท่ากับเดินทางหนึ่งเดือน ขอบบ่อเสมอกันหมด น้ำมีความขาวยิ่งกว่าน้ำนม กลิ่นของน้ำหอมยิ่งกว่ากลิ่นชะมดเชียง เหยือกตักน้ำเฉกเช่นดวงดาวบนท้องฟ้า หมายถึงเปรียบเทียบเหยือกน้ำที่บ่อน้ำเกาซัดมีจำนวนมาก และแวววาวเฉกเช่นดวงดาว และบุคคลใดที่ดื่มน้ำในบ่อนั้น เขาจะไม่กระหายตลอดกาล บันทึกโดยบุคคอรีหะดีษเลขที่ หกพั ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงความกว้างของบ่อน้ำของฉัน มีความกว้างมากกว่าระยะทางระหว่างเมืองไอละกับเมืองอาดัน ขอสาบานด้วยผู้ที่ชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ว่า ภาชนะของบ่อน้ำมากกว่าจำนวนดวงดาวในท้องฟ้า และมีความเป็นสีขาวมากกว่านม และมีความหวานกว่าน้ำผึ้ง ขอสาบานด้วยผู้ที่ชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ แท้จริงฉันจะกีดกั้นจากบ่อน้ำ เปรียบเสมือนเจ้าของอูฐที่จะกีดกั้นอูฐแปลกหน้าที่ไม่ใช่ของตัวเอง ซอฮาบะห์ถามว่า โอ้ท่านรอซูล ท่านจะรู้จักเราหรือ ท่านนบีตอบว่า ใช่แล้ว พวกเจ้าจะมายังบ่อน้ำของฉัน โดยมีเครื่องหมายที่หน้าผาก และข้อมือข้อเท้าของพวกเจ้า เนื่องจากการอาบน้ำละหมาด ไม่มีใครจะมีสัญญาณนี้ นอกจากพวกเจ้า รายงานโดยมุสลิม ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงบรรดา นบีจะภูมิใจว่าใครมีประชาชาติจำนวนมากที่สุด และฉันหวังว่าจะมีประชาชาติที่มาชุมนุมต่อหน้าฉันมากที่สุด และแท้จริง นบีทุกท่านในวันกิยามะฮ์จะยืนต่อหน้าบ่อน้ำของเขา โดยมีไม้เท้า แล้วเรียกคนที่เขารู้จักจากประชาชาติของเขา เพราะทุกประชาชาติจะมีสัญลักษณ์ทำให้นบีของประชาชาตินั้นๆได้รู้จัก รายงานโดยอัตตับบารอนี ผู้ที่ถูกกีดกันจากสนามของท่านนบี จากท่านอบูฮูรอยเราะห์รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า แท้จริงท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในวันกิยามะฮ์จะมีสหายของฉันกลุ่มหนึ่งจะมาดื่มน้ำ แต่พวกเขาถูกกีดกันออกไปจากสนาม ฉันกล่าวว่า โอ้พระเจ้าของฉัน แท้จริงพวกเขาเป็นสหายของฉัน ก็มีเสียงกล่าวขึ้นว่า เจ้าไม่รู้ดอกหรือ ถึงสิ่งที่พวกเขาได้อุตริขึ้นหลังจากเจ้า พวกเขาได้ตกจากศาสนาอิสลามในสภาพเดินถอยหลัง บันทึกโดยอันบุคอรีหะดีษหมายเลข หกพันห้าร้อยแปดสิบ สำนวนรายงานนี้ของท่าน และมุสลิมหะดีษหมายเลข สองพันสองร้อยเก้าสิบ และ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด รายงานจากท่านอบูฮูรอยเราะห์รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในวันกิยามะฮ์จะมีประชาชาติของฉันกลุ่มหนึ่ง ที่มุ่งหน้าเพื่อที่จะดื่มน้ำจากแอ่งน้ำนี้ แต่แล้วพวกเขาก็ถูกฉุดกระชาก ถูกกั้นไม่ให้ดื่มน้ำจากแอ่งนี้ ท่านนบีจึงได้กล่าวว่า โอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ พวกเขาคือประชาชาติของข้าพระองค์ พวกเขาคือประชาชาติของข้าพระองค์ พวกเขามีสิทธิ์ที่จะได้ดื่มน้ำจากแอ่งน้ำนี้ อัลเลาะห์อัสซาวายันตรัสว่า แท้จริงเจ้าไม่รู้หรอกว่าหลังจากที่เจ้าจากไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาได้ประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาในบทบัญญัติศาสนา ดังนั้นท่านนบีจึงได้กล่าวว่า จงวิบัติ และจงออกห่างจากความเมตตาของอัลเลาะห์สำหรับผู้ที่ทำการดัดแปลงทำการเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติศาสนา รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ฉันได้มอบไว้ให้แก่พวกท่านสองประการ พวกท่านจะไม่หลงผิดด้วยสองประการนี้โดยเด็ดขาด กีตาบุลเลาะห์และสุนนะของฉัน จะไม่ถูกจำแนกกันจนกว่าจะมาด้วยกันยังบ่อน้ำของฉัน รายงานโดยอันฮากิม